บรรยากาศของการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่สี่แยกราชประสงค์วันที่สี่เนี่ยนะคะบรรยากาศเริ่มตึงเครียดมากขึ้นค่ะเมื่อกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นเตรียมเคลื่อนพลไปใน สิบเอ็ด เส้นทางที่สอรสประกาศห้ามนะคะวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็ตรึงกำลังในหลายๆจุดทั้งแยกเพลินจิตและชิดยมชิดลมนะคะยกเว้นเส้นทางที่จะกลับสะพานผ่านฟ้าค่ะจนกระทั่งเกิดการเผชิญหน้ากันขึ้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณถนนราชดำริค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามผลักดันเจ้าหน้าที่จนต้องถอยร่นไปหลายสิบเมตรนะคะทำให้แกนนำทั้งนายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสยเกื้อได้ประกาศบนเวทีค่ะระดมกำลังให้มาที่แยกราชประสงค์แล้วก็มีการยกเลิกการเคลื่อนพลไปยังถนน สิบเอ็ด สายแล้วก็บอกว่าถ้าหากว่านายกใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะเคลื่อนขบวนไปยังประชาธิปัตย์ทันทีนะคะซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังมีการจัดงานทำบุญครบรอบ หกสิบสี่ ปีค่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่สถานการณ์ได้คลี่คลายความตึงเครียดลงหลังจากเจ้าหน้าที่ยอมถอยร่นออกจากพื้นที่นะคะหลังจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมแกนนำก็มีการประกาศเคลื่อนขบวนอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายค่ะโดยหลังจากที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงประกาศจากเวทีราชประสงค์ให้กลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงที่ผ่านฟ้าเคลื่อนขบวนไปยัง สิบเอ็ด จุดเป้าหมายนี่นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งนำโดยนายขวัญชัยไพรพนาและนายสุพรอัฏฐาวงศ์เป็นแกนนำก็เคลื่อนขบวนทันทีค่ะเริ่มต้นจากเส้นทางยมราชไปตามถนนเพชรบุรีตัดใหม่เลี้ยวขวาผ่านหน้ามาบุญครองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามสี่ผ่านหน้าโรงพยาบาลจุฬาเลี้ยวขวาเข้าถนนสีลมผ่านถนนเจริญกรุงเข้าถนนรัชดาภิเษกผ่านศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แยกอสมท เข้าถนนรัชดาภิเษกถนนลาดพร้าวเข้าถนนวิภาวดีรังสิตไปหยุดที่หน้าสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที ค่ะหลังจากนั้นนะคะนายขวัญชัยไพรพนาก็นำขบวนคนเสื้อแดงผ่านไปทางถนนพหลโยธินเข้าอนุสาวรีย์ชัยก่อนจะกลับไปที่เวทีสะพานผ่านฟ้าค่ะระหว่างที่เคลื่อนไปตามจุดต่างๆเนี่ยนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยอยู่เมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนไปตามปกติก็จะไม่มีการปะทะกันแต่อย่างใดนะคะแต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งค่ะวันนี้ที่บริเวณถนนเจริญกรุงค่ะพอผ่านไปตรงนั้นเนี่ยนะคะมีชาวบ้านในละแวกนั้นที่ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงก็มีการออกมาชูป้ายประท้วงต่อว่านะคะทำให้เกิดการตะโกนต่อว่ากันไปมาจนเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กาดคนเสื้อแดงต้องเข้าไปช่วยเจรจาเพื่อไม่ให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นก่อนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะแยกกันออกไปนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจริญกรุงในวันนี้นะคะ